สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพียวสัตว์พันวันนี้เราจะไป <coughs> ผาเก็บตะวันกันดีกว่า โดยเจ้าฟอร์ซ่าคันนี้ ไปเดี๋ยวไปเติมน้ำมันแล้วก็ Let's go ผาเก็บตะวันอยู่ตรง ตรงน้ำเขียวนะ ขึ้นทางขวามือตรง อ่าหลวงพ่อ อะไรสักอย่างเนี่ยลืมละ แล้วก็เดินทางไปอีกที่ไกลอยู่ จะไปกันตัวเนี้ย ไปกันเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้สี่โมงครึ่งนะถึงนู่นก็จะก่อนห้าโมง ครึ่งพระอาทิตย์จะตกกี่โมงไม่รู้ ก็ลุ้นเอาว่าจะทันหรือไม่ทันอ่ามีควายด้วย เราต้องไปตอนเย็นนะว่าเพราะผามันชื่อผาเก็บตะวันไม่ได้ผาเปิดตะวันนะ อ้าวไอ้ดำนี่วะ วันนี้เราก็ อะไร
ดูให้หน่อยว่าไฟโทรศัพท์มันเข้าไหม โอเค
อืม ฟอร์ซ่า ข้อดีคือที่ชาร์จ fast charge ของ iPhone ชาร์จได้ แต่ซัมซุงอย่างเราชาร์จไม่ได้ เอ้ยซัมซุงอ่า Type C ธรรมดามันต้องแปลงอ่ะ หรือมันต้องซื้อ Type C ต่อ Type C อ่ะ ไม่ได้ เสียงลมอาจจะแรงเปล่าไม่รู้นะไปกัน เราเติมน้ำมันได้สองร้อยน่าจะถึงแต่กลับไม่รู้เติมกับสอง ชิวๆเพลินๆนะครับคนนี่เป็นไงสโลแกนเรา เดินกันเพลินๆไปกัน โอ้ยร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ในหมวกเนี่ย เดี๋ยวไปเติมน้ำมันเวโรนาเลยดีกว่าทีเดียว น่าจะถึงอยู่หกสิบโล โอเคเดี๋ยวเราถึงเวลาเดี๋ยวถ่ายให้ใหม่อีกทีกันตอนนี้ ปักใต้ อ่าตอนนี้ถึงทับลานแล้วบ้านทับลานแล้วนะ ไปกันเรื่อยๆ มุมนี้ได้สวยเหมือนกันนะ ลงมาเอาชิวลงอ่ะ เสียงลมอาจจะแรงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ข้างหน้าก็จะเป็นอุโมงค์ทับลานนั้นก็ อ่าน้ำมันหมดพอดีละ <laughs> อ่าหน้าเป็นอุโมงค์ ก็น้ำเย็น ไม่น้ำเย็นอากาศเย็นๆไง ข้างบนจะเป็นเย็นเจี๊ยบ ขับตาแทบไม่ทันไอ้เหี้ยแถม ไปต่ออันนี้รูปปั้นกระทิงนะ ไว้อะไรกระทิงตัวที่โดนน้ำท่วมตาย หรือเปล่าไม่รู้เดาไปงั้นแหละ นี่มีตั้งแปดเก้าตัว นะ กระทิง อ่า อะไรวะนะคนนะ คนกับไม้ไผ่ อ่าขอเอาชิวขึ้นหน่อยเนาะ ใบกระท่อม วัยรุ่นวันละหม้อนี่ยังไงชื่อวัยรุ่นวันละหม้อ ประมูลทะเบียนสวยสิบสามธันวา พรุ่งนี้นี่ วันนี้วันที่สิบสองที่ถ่ายไป ที่ถ่ายนี่คือวันที่สิบสองนะจ๊ะ ทุกคนอากาศก็ ใช้คำว่าอุ่นดีกว่าไม่ร้อนไม่หนาว อุ่นๆ อุ่นๆที่ใครจะกิน ตอนแรกว่าจะมานั่งเลยกันหน้าแต่ มันไม่มีอะไรแล้วไง เลยพาทุกคนไปผาเก็บตะวันดีกว่า ไม่รู้ว่าใครทำคลิปไว้เยอะหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็จะไปกัน แดดสองตาไว้เข้าหน่อยโอเค โอ้ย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  เอออะไรกันรถไป วิ่งไปกดตังค์เลย ห้าร้อย อืม ไปไหนกันหมดอ่ะเด็กจัง เติมเองได้ไหม อ่ะยี่สิบ สองร้อย สแกนจ่ายเด้อ ครับผม อ๋อโอเค เดี๋ยวปิด ลากกันแล้ว ซ้ายมือเนี่ยเป็นเหมือนหมอกเล็กๆน้อยๆนะเฮ้ยเฮ้ยแต่แม่งเย็นว่ะ อุ้ยอย่างชอบเลย ฤดูหนาวเราก็จะวนๆอยู่วังน้ำเขียวนี่แหละครับ เราจะไม่ได้ไปไหนเนาะช่วงนี้คลิป คลิปของเราก็อยู่ตรงวังน้ำเขียวส่วนมาก อันนั้นก็วังน้ำเขียวนี่ก็วังน้ำเขียวเพราะอากาศมันดีไง อากาศมันดีก็อยากจะมาเที่ยวบนเขาเงี้ยสูดโอโซน เราพา คลิปจุดกลางเต็นท์มาสองสามคลิปแล้วเราไปกางเต็นท์ตลอดแต่เราไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะ เนื่องจากไปทีก็มืดแล้วไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วอะ เดี๋ยวถ้ามันหนาวอีกเดี๋ยวจะ พยายามจะถ่ายให้ได้นะ ต้องดูวันเลยนะว่า มันยังไงนะ อย่างอาทิตย์หน้าเนี่ยเขาบอกว่าเอา ไม่รู้อุณหภูมิมันจะลงอีกหรือเปล่าหรือว่าขึ้นหรือว่ายังไงแต่ถ้าลมหนาวหวนกลับมาอีกทีหนึ่ง เราได้เจอกันเราจะมีคลิป กางเต็นท์แล้วล่ะ แต่ตอนนี้เย็นมากเลยยี่สิบแปดองศาครับ แต่มันอยู่บนเขายี่สิบแปดองศาเท่ากับประมาณสักยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ในเมืองในข้างล่างอ่ะเพราะตรงนี้คือดงป่าจริงๆอ่ะ เย็นเย็น เย็นมาก แป๊บๆรถเราก็สองหมื่นสองละ เหมือนอันนี้ไหม เหมือนรถหรู นะ เอ็ม จี เนี่ย เหมือนพวกเบนซ์พวก วี เอ็ม อะไรพวกเนี้ย เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ วัน อะไรพวกเนี้ย เอ็กซ์ วัน มีผมไม่รู้ เอ็กซ์ สาม เมื่อกี้อะไอ้ตัวนี้เอาแต่คล้ายๆกันเลยอะ ผมว่ามันเป็นรถ นวัตกรรมที่โอเคนะแต่ไม่เคยใช้นะแต่ลองต้องลอง ศึกษาแล้ว ผมว่ามันสวยในรูปแบบของมันนะ แต่มีเปลือกไอติมด้วยนะเมื่อกี้ใครไม่รู้ทิ้งกลางถนนเลย ผมว่า พี่เทนอะฟินสุด <laughs> อยู่เนี่ยน่าจะหนาวถูกไหมอุ้ยหมอก หมอกบางๆนะไม่ใช่หมอกหนาปักนะ คือตอนนี้คือ เย็นมาก ผมชอบเลย เราลืมคิดไปว่าข้างบนแม่งหนาว <laughs> ไม่เอาเสื้อแขนยาวมาด้วยเนี่ยใส่แค่เสื้อเท่านี้ สดเนี่ยสด แล้วขากลับโอ้โห ไม่ต้องพูด ชอบท่องเที่ยวนะแต่ไม่ได้เที่ยวแบบโอ้โหแบบตะบี้ตะบันขี่ อะไรขนาดนั้นผมชอบท่องเที่ยวแบบเออสบายๆอ่ะเพราะเราเป็นมนุษย์โรงงานพนักงานเนาะ มันต้องมีวันทำงานแล้วก็บ้างพักผ่อน ก็ ไปแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยขี่ไปกลับเนี่ย เย็นเลิกงานแล้วก็ไปกัน แบตเหลือเยอะป่ะวะ เดี๋ยวไปถึงหน้านั้นเดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่า ผมว่าผมออกฟอร์ซ่ามาคุ้มนะ ทั้งใช้ไปทำงานแล้วก็มาเที่ยวอย่างนี้ได้ด้วย ผมว่าโอเคสามร้อยคัน เราไม่ต้องขี่บิ๊กไบค์แบบโอ้ยเมื่อยดาก ไม่หลังปวดหลังปวดแขนแล้วนะ เนี่ยอยู่เงี้ยชิวๆแค่ทำให้มันแรงนิดนึงก็พอละ เซตให้มันดีให้มันสวย ตลาดนัดมั้งไง ยี่สิบหกองศาตรงนี้ ไม่รู้เหนือน้ำทะเลกี่เมตรกี่วา แล้วก็ เย็นครับ อ่าเขานาตั้งด่านนะแต่ไม่รู้ว่า เป็นด่านอันนี้เฉยปะ ว่าย พี่จะปาดแบบนี้ไม่ได้นะ อันนี้จะเป็นสวนสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ เก็บกินมั้งรู้สึกเก็บแล้วก็ไปเก็บเองได้อันนี้ก็จะเป็นตำรวจ <laughs> เสียวๆก็ด่านตรงนี้มินิมินิ มินิซูซูกิ อย่าไปเทียบกันแล้ว <laughs> มะปรางมะปราง ใช่ปะวะ <laughs> ไม่รู้จำไม่ได้ไม่ใช่มะปรางไอ้บ้าอะไรวะสักอย่างเนี่ย วันนี้วันอาทิตย์นะคนน่าจะกลับกันนะน่าจะไม่มีค่อยมีคนเท่าไหร่ข้างบน หรือเปล่านะไม่รู้นะ ลองไปดูกัน แต่ตอนนี้รู้สึกหิวข้าว <laughs> ฉันหิวข้าว บ้านสวนแก้วรีสอร์ทบ้านสวนแก้วมันมีที่พักผวาใช่ไหม แต่เราไปจอดตรงหน้าทางเข้าเดือ เปลี่ยนแบตเตอรี่กันไม่รู้น่าจะหมดแล้วล่ะแบตเสื่อมหมดแล้ว เราชุดหมด อ๋อหลวงพ่อคูณจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้ ภาคจังหวัดอีกสิบสองกิโลเมตร เราหาที่จอด
ไม่น่าทัน
ฮะ
ไม่น่าทันถ้าพี่กดดิ
ทันไหม
ไม่น่าทัน
ลุ้นเอา
สองกิโล
เดี๋ยวเปลี่ยนแบตก่อน เปลี่ยนแบต GoPro ก่อน อ๋อสัปดาห์ นะไล่ลุงแท่งแท่ง จุดกลางเต็นท์แล้วที่พัก เสียตังค์นะตรงนี้เสียตังค์ แต่ผมเห็นน่าจะเป็นห้าร้อยนะแวบๆ อ๋อไม่ใช่หกห้าศูนย์คันคันที่แซงตรงนั้นไป ลองตามไปท่าน โอ้แต่ถ้าหลุดไปนี่เหี่ยวว่าไรเลยเนี่ย จะทันแล้วจะทันแล้ว นี่มีเป้มาด้วยมาค้างป่ะ โอ้ท่อเดิมเลยแม่งขึ้นเขาใหญ่เลยสบายเลยอ่ะ โอ้คนเยอะมากเลยครับ เขาก็ให้บริการเราอย่างดีครับเหมือนกูต้องเดินขึ้นอ่ะกูรู้ทีแล้ว ไม่เป็นไรเลยให้ก็เกินขึ้น อ๋อ อันนี้เขาต้องดูหลักฐานการฉีดด้วยนะ เคยแคปไปอยู่แป๊บนึง
เป็นข้อความอะค่ะแต่ว่าไม่ฉีดแล้ว
ได้ครับ โอเคได้
ข้อความเลย
ไม่ไม่ของเขาไม่มีเขามีแต่หมอ น่าไปไหนวะ มันเคยแคปไว้อยู่ไม่รู้อยู่ไหน
เนี่ย อันเนี้ยได้ อันเนี้ยใช้ได้ข้อความอ่ะ
อ๋อข้อความ
ข้อความอ่ะ ไม่ได้เขียนได้ที่ข้อความ
ไม่ของเขาเป็นของพี่อันนี้ของเขาไม่มี พี่ป้อมเบอร์พี่ป้อมคนได้รับนี่ไง อ๋ออยู่ไหนล่ะ เอ๊ะเข้าไปก็ได้นี่หว่า พี่เป็นข้อความนี้ได้ไหม เดี๋ยวหมอพร้อมมันด้านจะได้แล้วแป๊บนึงพี่ อ่าได้ไปดิ อ่าตัวนี้มันดูตรงไหนเนาะประวัติใช่ไหมพี่ ตัวใจค่าครับ ตอนแรกว่าจะทันแล้วตอนดูทันทีแล้วไม่ทันละ อืม เดี๋ยวไม่ทันน่าจะ คนละสามสิบ สามสิบบาทเข้าแล้วก็มีหมอพร้อมไม่ติดตัวตลอดนะคะ <laughs> เสียเวลาไปเกือบยี่สิบนาทีเยอะ ก็เข้าอุทยานอย่างเงี้ยก็เตรียมเอกสารเรื่อง การฉีดวัคซีนมานะแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ หรือไม่ข้อความที่นัดหมายครับกับทางโรงพยาบาลก็ได้อย่างเจ้าทิวใช้ข้อความที่นัดหมายว่าฉีดวัคซีนนะ ของผมไม่มีเอ่อข้อความมัน เบอร์ผิดหรือไงเลยแต่ข้อมูลในบริษัทมีอยู่ไง ผม ฉีดแล้ว แต่แถวนี้ได้ไหมอ่ะ หาที่จอดก่อน นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ อืมฟ้า อืม ไป ทันอยู่ไหมทันอยู่ไหมโอ้ทันไหมป่ะเดี๋ยวไปตั้งทำแบบกัน เดี๋ยวเราไปตรงนู้นละก็ตรงนี้ก็จะมีร้านคงร้านข้าวเอ้ยเดี๋ยวจะพัฒนาจน มันก็จะมีร้านข้าวโอ้คนเยอะว่ะ เอาป้ายนั้นหายไปแล้ว ร้านข้าวห้องน้ำอะไรอยู่ตรงนี้นะนี่ตึมเลย ไปหาข้าวกินด้วย ไปเราไปตั้งทำแบบกัน เจอกันตรงนู้น ไอ้กางเต็นท์ให้ดูนะข้างใน